ครับ สวัสดีครับ พอดีสิฮอดแล้วนะครับ ครับ นะครับ ผักตลาดสดนะครับ โอเค มาฮอดแล้วครับพี่น้อง <laughs> ซาเล้งนะครับ ซาเล้งมา พอดีรถกระบะผมซ่อมอยู่นะครับ ซ่อมทำสีนะครับ เดี๋ยวเบิ่งซื้อกะหล่ำก่อนครับ ครับผม โอเค นะครับ ตลาดดึก ตลาดดึกชัยภูมิ 3 ทุ่มครับ ทีนี้ประมาณนี้นะครับ มีพ่อค้าแม่ค้ามาตั้งร้านขาย มื้อนี้หลายร้านอยู่นะครับพี่น้อง มื้อนี้มาหลายร้านอยู่ครับ โอเคครับ ร้านประจำผมนะครับ ร้านประจำของผม ป๊าบ มาแล้วครับ โอเคครับ ฮอดแล้วนะครับพี่น้อง ครับ กะหล่ำถุงเท่าไหร่นะครับ 90 ครับ เอาสองถุงนะครับ อันนี้ร้านประจำของผมนะครับ นี่มาฮอดแล้ว ครับผม ซาเล้งนะครับ ซาเล้งคู่ใจ ครับผม เพราะว่าไอ้รถกระบะผมเอาซ่อมเคมอยู่นะครับ ครับ ตลาดดึกผักสด เท่าไหร่นะครับ
28
โอเคครับ เดี๋ยวลงช่องยูทูบนะครับ <laughs> ครับผม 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 โอเคครับ ขอบคุณครับ ครับผม ครับ นี่นะครับ ผักดีคุณภาพนะครับ มาจากไหนนะครับ ผักนะครับ
เพชรบูรณ์
เพชรบูรณ์ ครับผม ขออนุญาตนะครับ นี่นะครับ <laughs> เถ้าแก่เรานะครับ ครับผม โอเคครับ ฝากติดตามผักหล่มสักเลยนะครับ ครับ ทั้ง ครับผม โอเคครับผม มีเบิดนะครับ บักเขือนี่โลเท่าไหร่นะครับ
โอ้ย ถุงละ 200 โลละ 20
โลละ 20 โอเค บักหุ่งนะครับ มะละกอ
อันนี้ 220
220 ถืกโลละ 20
22 บาท
22 โอเคครับ กะหล่ำนี่นะครับ
100 เดียว
โอเคครับผม สนใจก็มาที่ตลาดชัยภูมิได้นะครับ อยู่กลางเมืองชัยภูมินะครับ โอเคครับ อันนี้เป็นร้านประจำของผมนะครับ โอเคครับ ฝากกดติดตามครับ สวัสดีครับ